<laughs> อันนี้อร่อยมาก
Hazelnut Crunchy Chocolate Cake เสียงเมื่อกี้ไม่ได้ตัดต่อนะทุกคนเค้กอะไรกรุบกรอบ เราไปเห็น Crunchy Cake ของต่างประเทศมาค่ะแล้วอยากกินมาก คือมันน่าอร่อยมากเค้กอะไรแค่ฟังเสียงก็อร่อยแล้วอะตอนแรกทำกินเองเฉยๆนะ แต่พอให้น้องๆในร้านชิมทุกคนลงคะแนนเสียงว่าสิ่งนี้เก็บไว้กินคนเดียวไม่ได้ มันอร่อยมาก ข้างล่างเป็นเนื้อเค้กช็อกโกแลตอันเลื่องชื่อของ From Scratch นะคะโปะด้วยวิปครีมรสช็อกโกแลต และใจความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนกรุบกรอบนี้ที่เคลือบด้วยดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็ hazelnut paste ที่เราอบ hazelnut เองแล้วก็บดเองนะคะ เพราะ เราคือเจ้าแม่เนยถั่ว
Hazelnut Crunchy Chocolate Cake ค่ะ ทำเองชิมเอง อร่อยมาก คือเรามีความสุข
ทำ Hazelnut Crunchy Chocolate Cake กันค่ะ ข่าวดีมาเปิดตะกร้าใน TikTok ให้แล้วนะคะ แต่ค่าส่งฉ่ำมากเธออย่าเพิ่งด่าฉันนะ มันต้องส่งรถเย็นค่ะ เนื่องจากหนึ่งชั้นในเค้กของเราเป็นมูสช็อกโกแลตที่ทำมาจากครีมสดนะคะ มันก็เลยต้องส่งรถเย็นไง ส่วนข้างบน top ด้วย hazelnut butter ที่เราอบแล้วก็บดเองนะคะเจ้าแม่เนยถั่วสักอย่าง ผสมกับดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็น้องกรุบกรอบใส่เข้าไปให้แน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะ เพราะมันฟินตรงนี้แหละเธอคำถามก็คือว่าอยากให้ทำน้องกรอบๆข้างบนนี้ใส่กระปุกขายไหม แค่บอกมาว่าพร้อมกดแล้วก็พร้อมทำค่ะ เพราะมันอร่อยมาก นั่นแหละค่ะ แต่ตอนนี้อย่าลืมไปกดเค้กก่อนนะ ถ้าตะกร้าไม่ขึ้นเดี๋ยวมาเติมให้อีกทีวันจันทร์ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทำกันจะไม่ทันแล้ว ส่วนใครได้ลองแล้วอย่าลืมมาเม้นบอกกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างคำเตือนนะคะ กล่องหนึ่งมันกินได้หลายครั้งมากเลยนะ อย่ากินเยอะนะทุกคน กินทีละ2-3คำก็พอแล้วก็แช่ตู้เย็นแล้วก็กลับมากินใหม่ค่ะ มันเข้มข้นมาก ไปแล้วค่ะบาย แพ็คเค้กส่งให้ทุกคนกันจ้า ไม่ได้ feel แบบอลเวงวุ่นวายแบบนี้มานานมาก เมื่อวานเปิดตะกร้า Hazelnut Crunchy Cake ไปไง ที่วางแผนก็คุยกันแบบว่าเปิดตะกร้ารอบแรกเอาสัก100กล่องก่อนเนาะจะได้แบบทำกันชิลๆฝึกไม้ฝึกมือกันก่อน เป็นไงล่ะแค่100กล่อง ยังไม่รวมออเดอร์ที่มารับหน้าร้านนะคะ แล้วก็ที่ส่งไปทั้ง 3 สาขา ไหนจะออเดอร์เค้กวันเกิดที่ทำกันปกติอยู่แล้วอีก ช่วงเช้าจะไม่ได้เข้ามาดูนะคะ กลับมาอีกทีประมาณบ่าย 2:30วิ่งไปห้องเค้กก่อนเลยถามว่าเสร็จหรือยังสรุปยังไม่แพ็คสักกล่องเลยจ้า ก็เลยได้เปลี่ยนออฟฟิศเป็นห้องแพ็คของนะคะ แล้วก็ไปเรียกทีมงานแพ็คมืออาชีพมานั่นก็คือน้องๆจากในทัวร์นั่นเอง พวกนั้นเขาแพ็คกันวันละ1,000กล่องขึ้นอยู่แล้วค่ะ100กล่องนี่ชิวๆสุดท้ายก็ส่งทันหมดนะคะ รอรับได้เลยไปละ bye
ทุกคนสั่ง <laughs> ดีใจ ขอบคุณนะคะ ตะกร้ามาแล้วนะคะ กดได้เลย ตอนนี้มีสต็อกแค่ 100 กระปุกแจ่มทำล็อตแรกมาก่อนนะคะ ถ้าเกิดกดวันนี้ก็จะเป็นคนไทยกลุ่มแรก ที่ได้ทาน Hazelnut Crunchy Spread ของเรานะคะ สั่งแล้วนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ กดเรียบร้อยขอบคุณนะคะ ดีใจ <laughs> ทุกคนสั่ง <laughs> ดีใจ ขอบคุณนะคะ ไม่เสียค่ะ ส่งไปละครึ่งหนึ่ง เหลือ 40 กระปุกนะคะ ตอนนี้กี่นาทีเอง ดีใจ แน่นอนบอกเลยว่าตักเพลินมาก อะไรนะคะ เหลือ 5 กระปุกนะคะ รีบกดนะคะ 5 กระปุกสุดท้าย 2 กระปุกสุดท้ายนะคะ หมดยัง โซเอาแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดไว้อุ๊ยดีใจ ใครที่ได้ไปยินดีด้วยนะคะ ชิมแล้วมาบอกด้วยนะทุกคน บอกเลยว่ารสนี้นะคะ อยากให้ชิมอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ 50% เลยเหรอ
มาแล้วค่ะ Chocolate Hazelnut Crunchy Spread spread ที่มีความกรุบกรอบทำมาจากเฮเซลนัทเต็มเมล็ดนะคะ ที่เราอบเองจนหอม บวกกับอัลมอนด์ออกมาเป็นเนยถั่วเนื้อเนียนแบบนี้เลย เติมดาร์กช็อกโกแลตแท้จากเบลเยียมลงไปแล้วก็เฟยติน สิ่งนี้คือสำคัญที่สุด เราทดลองกันหลายสูตรมากเลยนะคะ ว่าจะเอาเฟยตินเยอะขนาดไหนแค่นี้กรอบพอหรือยังได้ texture ที่ดีที่สุดออกมาจะกินเปล่าๆก็อร่อย เอาไปราดบนเค้กบนบราวนี่ก็อร่อย เป็นสูตรเดียวกันกับที่อยู่บนเค้กของ From Scratch นะคะ เปิดกระปุกมาทานได้เลยไม่ต้องไปผสมอะไรเพิ่มอีกแล้ว แล้วเก็บไว้ก็ไม่หายกรอบนะคะ นี่เอาไปราดบนบราวนี่ฟินๆ ราดบนเค้กช็อกโกแลตกรอบสนั่นมากเลยค่ะ อย่าลืมกดนะคะมาเปิดตะกร้าให้แล้ว ใครชิมแล้วมาบอกกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไปแล้วค่ะบาย
<laughs> อันนี้อร่อยมาก กิน Chocolate Hazelnut Crunchy 4 ways กันค่ะ อันแรก Knock Knock chocolate cake จากเซเว่นนะคะ คือกลายเป็น crunchy cake เลย อร่อยเลย อันนี้ให้9เต็ม10ค่ะ ต่อไป พิสตาชิโอช็อกโกแลตไดฟุกุ วุบใส่ crunchy spread ลงไปนะคะ จะกัดไม่ให้โดนคุณฟ้ามันจะได้รู้ว่าตัว crunchy มันกรอบขนาดไหน อร่อย ให้8เต็ม10ต่อไปเลยค่ะ ของคาวเจอของหวาน กรอบเจอกับกรอบ <laughs> อันนี้อร่อยมาก 10เต็ม10มีเค็มมีหวานมีกรอบกรอบไปหมด เวสุดท้ายคือกินเปล่าๆค่ะ หลายๆรีวิวบอกว่ากินเปล่าๆอร่อยที่สุด <laughs> 10เต็ม10ไปแล้วค่ะบาย
เป็นคุกกี้ที่ทำง่ายที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลยค่ะ วันนี้เอาสูตรมาฝากทำตามกันได้ง่ายๆ น้ำตาลไอซิ่ง 150 กรัม ผงโกโก้ 35 กรัม เกลือ1/4ช้อนชา คนๆให้เข้ากัน ใส่ไข่ขาวลงไป 2 ฟองค่ะ คนๆๆต่อไปให้เข้ากัน แป๊บเดียวเท่านั้นก็จะได้เนื้อแป้งแบบนี้เลย ใส่ช็อกโกแลตชิพเข้าไปประมาณ1/4ถ้วยตวงนะคะ คนให้เข้ากัน warm เตาอบไว้ที่ 180 องศา ระหว่างนั้นก็มาหยอดคุกกี้ค่ะ ที่เราหยอดตอนนี้มันเล็กไปนะทุกคน หยอดสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะกำลังดีค่ะ หรือว่าใครอยากใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ แป้งเขาจะค่อนข้างเหลวนะคะ เวลาหยอดแล้วมันจะบานออกไปเยอะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเว้นที่ห่างเยอะๆนะคะ เข้าอบไป 8 นาที ออกมาจะหน้าตาแบบนี้เลย รอให้เย็นแล้วค่อยตักออกจากกระดาษ ใครจะกินเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ โรยเกลือนิดนึงแซ่บมาก แต่ว่าเราจะไป ต่อ เราจะเติมน้อง hazelnut crunchy ลงไปข้างบนนะคะ เพิ่ม texture และเพิ่มรสชาติ จริงๆ คิดว่าถ้าใส่พิสตาชิโอคูนาฟ่าลงไปแบบนี้อร่อยแน่นอน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากทั้งหมดเนี่ย 15 นาทีเสร็จ แล้วออกมาได้ texture แบบนี้เลยค่ะ กินขอบบราวนี่ที่แบบหนึบๆกรอบๆไปแล้วค่ะ bye.